รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานการณ์โดยทั่วไปเนี่ยช่วงนี้ตัวคุณเองนะครับให้ความสนใจหรือให้ความใส่ใจ นะครับที่จะช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างมากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือด้วยสิ่งของการช่วยเหลือด้วยการให้คำปรึกษาตัวคุณเองมีความมั่นคงมีความสบายใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสภาวะความเป็นอยู่ช่วงนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับเป็นพิเศษช่วงนี้โชคลาภไม่ค่อยเด่นนักนะครับแต่จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการทำบุญการช่วยเหลือทางด้านสังคมมากกว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่จะต้องควบคุมอารมณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนๆให้มากนะครับเพราะอาจจะมีการขัดแย้งเข้าใจผิดกันเนื่องจากการใช้อารมณ์หรือการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลส่วนในเรื่องของการเรียนนะครับช่วงการเรียนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้องควรจะจริงจังนะครับแล้วก็ควรที่จะเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนให้มากกว่าที่ผ่านมาจะทำให้การเรียนของน้องไปได้ดีกว่าที่คาดหวังหรือที่ตั้งใจเอาไว้ครับ ในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้หากคุณมีปัญหาเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการหยิบยืมได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างจากคนรอบตัวในเรื่องของการเงินให้สามารถให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะจัดการการเงินได้ลงตัว มากขึ้นส่วนในเรื่องของการงานจะเป็นช่วงที่คุณมีอาการเหน็ดเหนื่อยหรือคุณมีโอกาสที่จะเมื่อยล้าเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อันอาจจะเกิดจากความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือตัวงานเองโดยเฉพาะในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะทำงานหนักนะครับหรืออาจจะมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยดีนะแต่นับจากนี้ไปนะครับตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆและพร้อมที่จะสู้กับในเรื่องงานเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนักในเรื่องของความรักสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับคือการไป ชอบหรือไปสนใจคนที่เขายังไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาไม่ใช่คนที่คุณสนใจมากนักเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของการใช้คำพูดนะครับหรือการสื่อสารมันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของความรักได้ง่ายในช่วงนี้ครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังมากที่สุดคือการน้อยอกน้อยใจกับสิ่งที่คนใดคนหนึ่งได้ทำลงไปนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นคุณค่าเพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้นะครับควรใส่ใจดูแลในเรื่องของความรู้สึก ที่มีต่อกันเนี่ยให้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยถือว่ามีความมั่นคงในตัวของคุณเองช่วงนี้อยากจะเป็นช่วงที่คุณอยากพักผ่อนอยากจะปลีกวิเวกอยากจะมีเวลาให้กับเรื่องส่วนตัวมากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมา คู่ของคุณเหมือนกับเขาจะพยายามหรือเอาอกเอาใจคุณเหมือนที่เคยผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับหากมีโอกาสหรือเป็นไปได้แนะนำให้ไปทำกิจกรรมเก่าๆที่เคยทำร่วมกันมาแล้วทำให้ความรักสดชื่นนะครับจะเป็นผลดีครับ ตัวคุณเองพยายามที่จะแสดงออกนะครับหรือเอาใจใส่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักโดยเฉพาะในเรื่องของการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือทางด้านวัตถุนะครับหรือการให้คำปรึกษารวมถึงการดูแลเอาใจใส่ คู่ของคุณนะครับมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาแต่ คู่ของคุณเองกลับไม่ค่อยสบายใจกับพฤติกรรม ที่แสดงออกของคุณในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ความสัมพันธ์โดยรวมครับช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับอาจจะทำให้คุณตึงเครียดนะครับหรืออาจจะทำให้คุณไม่สบายใจให้พยายามดูแลกันในเรื่องของความรู้สึกอย่าเอาชนะกันด้วยเหตุผลที่มากเกินไปจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรักช่วงนี้ได้ง่ายครับ คู่ของคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่และทุ่มเทกับความรักจนผิดปกตินะครับจนบางครั้งบางคราวเนี่ยทำให้เหมือนเขาดูเหนื่อยล้านะครับหรือไม่สบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของความรักตัวคุณเองนะครับเหมือนกับจะพยายามจะวางแผนในเรื่องของความรักให้มีความก้าวหน้าให้มีความพัฒนามากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมาสถานการณ์โดยรวมของความรักของคุณทั้งคู่ช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่มีอุปสรรคค่อนข้างมากนะครับหากคุณดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับความรักของคนทั้งคู่ก็ยังไปได้สวยเช่นเดียวกันครับ